ชื่อนพกิจบุญตานนท์ครับ ชื่อเล่นชื่อเบิร์นครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ก่อนทำเลสิกหรือหลังทำเลสิกเนี่ย การออกไปข้างนอกในเวลากลางวันเนี่ย บางทีผมเนี่ยก็เลือกใช้ที่จะใช้คอนแทคเลนส์ครับ แต่พอตอนนี้พอทำเลสิกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้แว่นหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์ละ เราก็ไม่ต้องมาเป็นห่วงว่าเดี๋ยวเราจะต้องถอดคอนแทคเลนส์ตอนไหน หรือว่าเดี๋ยวแว่นเราจะไม่สะอาดเราต้องเช็ด หรือกลัวแว่นจะแตกแว่นจะหักอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างงานที่ผมทำนะครับก็คือผมเป็นนักดนตรีครับ แล้วก็เป็นครูสอนดนตรีครับ สิ่งที่มันเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่าการอ่านโน้ตในระยะที่เราต้องเล่นด้วยแล้วโน้ตอยู่ข้างหน้าเราในระยะที่ไกลอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถมองได้ชัดเจนขึ้น อย่างเมื่อก่อนผมเล่นใช่ไหมครับ ผมก็ต้องมีการขยับแว่นตา หรือว่าถ้าเราใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยบางทีถ้าเราทำความสะอาดมันไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะมีเบลอบ้าง มันจะทำให้เรารู้สึกเคืองตา หรือว่าเสียบุคลิกเวลาเล่นเราจับขยับแว่นอะไรเงี้ยครับคนดูเขาก็เห็นเราว่าเฮ้ยนักดนตรีกำลังเล่นอะไรทำอะไรอยู่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับบทเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะทำให้เสียบุคลิกตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ปัญหานี้ก็ไม่ได้มีแล้ว เพราะว่าดวงตาเราเนี่ยก็ชัดแจ๋ว แล้วก็เราสามารถมองเห็นโน้ตได้ชัดเจน ไม่ต้องมานั่งมัวขยับแว่น ไม่ต้องมาเสียเวลาทำความสะอาดคอนแทคเลนส์หรือว่าล้างแว่นทุกวัน ตอนนี้ไม่ต้องใช้แว่นแล้วไม่ต้องใช้คอนแทคเลนส์แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ทำอะไรได้เขาเรียกขยับตัวได้สะดวกขึ้นเวลาเราเล่นดีกว่าครับก็อย่างตอนผ่าตัดน่ากลัวไหมก็ถามเราก็คงกลัวทุกคนนะฮะเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมีอะไรมาโดนตาเราอะนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกเจ็บ แต่ว่ามันด้วยความที่เราเป็นมนุษย์อยู่แล้ว <laughs> ก็ต้องกลัวอยู่แล้วฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกที่จะเจ็บมันไม่ได้รู้สึกเจ็บอยู่แล้วครับ พอออกมาก็สบายครับไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับ หลังทำก็ลำบากแค่วันแรก ๆ ที่ต้องใส่ตาครอบไอ้มดแดงอะครับ <laughs> ก็แค่วันแรกอะครับ แล้วก็ตอนนอนบางทีเราไม่ชินไงครับ กับการที่มีอะไรมาครอบตาเราเฉยมันก็แค่ เจ็ด วันแรก แต่ว่าถามว่าการทำงานอื่นๆมันลำบากขึ้นไหมเอาจริงๆคือผมก็พอกลับไปจากผ่าตัดเนี่ยผมก็ผมก็ต้องกลับไปนั่งทำเพลงต่ออะไรครับผมตัวผมก็ทำเพลงด้วย ผมก็ต้องกลับไปนั่งจ้องคอมพิวเตอร์ต่อ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ มาทำที่ศูนย์เลสิกโรงพยาบาลลาดพร้าวได้นะครับ คุณหมอก็ใจดีครับ บริการเป็นกันเอง ตอนผ่าตัดคุณหมอก็ยังให้กำลังใจเราเสมอครับ หลังทำคุณหมอก็ยังโทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง ดูแลเป็นกันเองมากครับ ก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ